ตอน
รู้รักภาษาไทย
สีสวาดกับเก้าแต้ม สวัสดีจ้ะ เธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อก้าวแต้ม
ชื่อแปลกจัง ทำไมถึงชื่อก้าวแต้มล่ะ
เพราะฉันมีขนสีดำแต้มบนตัวเก้าแห่งคือหูสองข้างคอไหล่สองข้างโคนขาหลังสองข้างและปลายขาหน้าสองข้างเจ้านายบอกว่าใครเลี้ยงฉันไว้จะร่ำรวยค้าขายรุ่งเรือง
ฉันชื่อสีสวาด
ทำไมชื่อสีสวาดสวาดแปลว่ารักใช่ไหม
ไม่ใช่ สวาดที่แปลว่ารัก ใช้ทอทหารสะกด สวาดในชื่อฉันใช้ดอเด็กสะกด เป็นชื่อไม้เถา สีขนฉันคล้ายสีลูกสวาดคือสีเทาๆอมเขียว เจ้านายฉันบอกเพื่อนว่าใครเลี้ยงฉันแล้วจะมีโชค ก้าวแต้มและสีสวาดต่างก็เป็นแมวดี ให้คุณแก่เจ้าของทั้งสองตัว
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย